ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันยาตาวีมินวรณัฐฐากูลนะคะเป็นประจำค่ะวันนี้ที่เราพูดคุยข่าวสารด้านเศรษฐกิจกับรองศาสตราจารย์ดร.ธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับคุณยาตาวินีและท่านผู้ฟังครับ
ค่ะสัปดาห์ที่แล้วอาจารย์ติดดิฉันในเรื่องของการที่จะพูดคุยเรื่องของหวย N3 นะคะที่เราเรียกกันอาจารย์ได้มีการแถลงข่าวกันไปแล้วด้วยวันนี้อาจารย์ต้องมาพูดคุยในรายการแล้วล่ะค่ะว่าในส่วนของหวย N3 นั้นจะเป็นอย่างไรแล้วคุณผู้ฟังอาจจะทราบไปบ้างแล้วนะคะว่าจะมีราคา20 บาทแต่ว่าถ้าใครยังไม่ได้รับฟังรายละเอียดเชิญอาจารย์เล่าให้ฟังวันนี้เลยค่ะ
ครับก็เริ่มต้นอย่างนี้นะครับหวย N3 เนี่ยถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
ค่ะ
อันนี้ที่ต้องเกริ่นไว้แบบนี้ก่อนเพราะว่าเราจะคุ้นเคยกับสลากกินแบ่งรัฐบาลประเภทใบ
ค่ะ
ซึ่งผมว่าอยู่คู่สังคมไทยมา 30-40 ปีแล้วนะครับราคาอาจจะปรับเปลี่ยนไปบ้างจนท้ายสุดเปลี่ยนตั้งแต่10 บาท20 บาทแล้วก็มาเป็น80 บาทนะครับ
ค่ะ
แต่มันคือการใช้เลข6หลัก
อือหือ
ก็คือในอดีตเนี่ยเคยมีเลข7หลักนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ลดมาเหลือ6หลักก็คือก็จะมีการคำนวณรางวัลที่ตอนนี้นะครับใครถูกรางวัลที่1ก็จะได้เงิน6ล้านบาท
ค่ะ
ต่อ1 10 บาทนะครับเพราะวิวัฒนาการของสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเนี่ย เป็นวิวัฒนาการที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่วนเวียนอยู่กับเลข7หลัก6หลักหรือว่าเป็นสลากลอตเตอรี่ที่เป็นใบ
อือหือ
นะครับแล้วก็พอราคาสูงเกิน80บาทสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็แก้ไขโดยการใช้แอปพลิเคชันเป๋าตัง
ค่ะ
กับร้านค้าสลาก80บาทมาเป็นตัวแก้ไข ร้านค้าสลาก80บาทเนี่ยจะเป็นร้านค้าที่อยู่ในทุกจังหวัดนะครับ
อืม ค่ะ
อย่างน้อยจังหวัดเนี่ยจะต้องมีอย่างน้อย1แห่งนะครับเพียงแต่บางจังหวัดอาจจะมี1แห่งบางจังหวัดอาจจะมีหลายแห่งนะครับซึ่งก็ตอนนี้ก็หลายจังหวัดนี่ก็อาจจะมีเกือบทุกอำเภอนั่นแหละนะครับเพราะก็จะมีการขายสลากแบบใบแต่ขายในราคา80บาทและมีการสแตมป์ประทับตราว่า80บาท
อืม อืม อ๋อค่ะ
แต่การขาย80บาทนั้นจะต้องใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังกับแอปพลิเคชันถุงเงิน
อือหือ
ก็คือคนขายจะต้องใช้แอปพลิเคชันถุงเงินนะครับในการที่จะรับรู้รายได้จากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับแต่ว่าคนซื้อเนี่ยจะต้องซื้อผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง
ค่ะ ค่ะ อือหือ
ในการที่จะไปซื้อที่ร้านค้า
ค่ะ
นะครับซึ่งรูปแบบนี้เนี่ยเป็นการใช้คอมพิวเตอร์ใช้แอปพลิเคชันในการที่จะกำหนดว่าคนซื้อคนขายขายตามราคาตามกฎหมายจริง
อืม
และที่ผมอ้างถึงขนาดนี้เพราะว่าระบบ N3 อ่ะมันจะใช้กลไกวิธีนี้ครับ
อ๋อค่ะ
ตอนนี้อีกจุดหนึ่งที่สลาก80บาทที่จะซื้อได้ เพราะว่าเราใช้สโลแกนตอนนี้แฮชแท็กว่าสลาก80 บาทมีอยู่จริงเพราะที่ผ่านมาคนบอกว่าอ้าวไหนสลาก80 บาทไม่เห็นเลย
ค่ะ
หายากยิ่งกว่าถูกรางวัลที่1อีก นะครับเมื่อประมาณ
<chuckles>
7-8 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ที่คณะกรรมการของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเริ่มมาแก้ไขปัญหาในปี 2558 เป็นต้นมา
อืม
ใช้เวลาเกือบ10 ปีครับ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยทุกคนก็จะซื้อสลากกินแบ่งที่เป็นแบบใบ
อืม
ซึ่ง80 บาทซื้อได้ที่ร้าน80 บาทที่ผมทวนไปแล้ว
อือฮึค่ะ
กับซื้อข้างนอกเนี่ยที่เป็นร้านค้าเนี่ยมันยังเกิน80 บาทอยู่หมายความยิ่งเป็นชุดนะครับซึ่งสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็เห็นว่าถ้าไปดำเนินการแก้ไขอะไรแบบรุนแรงเนี่ยมันอาจจะมีคนที่ขายของและอาจจะเจ็บปวดแล้วก็อาจจะติดขัดอาจจะต้องถูกยึดโควต้าต่างๆนานาซึ่งมันปราบยังไงก็ตามเนี่ยมันหมดยาก
อืม
ก็เลยทำระบบที่เรียกว่า L6 ก็คือลอตเตอรี่เลข6หลัก L6 คือลอตเตอรี่6 แบบใบกับลอตเตอรี่6แบบดิจิทัล
อือฮึ อา
ก็คือซื้อผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยมันมีทั้งหมดอยู่ประมาณ24ล้านใบนะครับเพราะนั้นก็จะสังเกตเห็นว่าเราต้องการให้คนขายเนี่ยขายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังมันจะขายในราคาใบละ80บาทแน่นอนเราต้องสร้างหลักประกันให้คนขายขายให้หมดให้ได้
ค่ะ
นะครับทุกงวดเขาจะได้มีความสุขในการที่มาขาย80บาทในแอปพลิเคชันนะครับเป๋าตัง
อืม
เราจึงเปิดช่องว่าถ้าคนซื้อเนี่ยจะซื้อสลากเนี่ยซื้อเท่าไหร่ก็ได้แบบไม่อั้นเพราะนั้นเราสังเกตเห็นนะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยคนควานหาสลากชุดตามแผง
ค่ะ
ชุด5ใบชุด10ใบชุด20ใบ30ใบคือยิ่งใบเยอะเนี่ยมันยิ่งแพงนะครับเพราะว่าชุดหนึ่งเนี่ยตกใบแล้วประมาณอาจจะใบละ 200-300 นะครับเพราะว่าการรวบสลากเนี่ยให้ได้เลขเหมือนกันและเป็นจำนวนใบเยอะๆเนี่ยมันทำได้ยากมันจะมีต้นทุนแต่ว่าถ้าเข้ามาในแอปพลิเคชันเป๋าตัง L6 เนี่ยจะซื้อในราคา80บาท
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นนะครับว่าในการเปิดแอปพลิเคชันเป๋าตังปั๊บเนี่ยวันที่ขายปั๊บสมมติออกสลากวันที่16นะฮะแล้วก็วันที่17เนี่ยสามารถเข้าแอปพลิเคชันเนี่ยเลขสวยๆหมดแล้วนะครับบางคนก็ซื้อไป24ใบทันทีนะครับ
ค่ะ
บางคนก็ไปเลือกเลขพอเลขสวยๆเริ่มหมดไปตอนนี้ร้านค้าเขาลดราคาได้
<chuckles> อา
เพราะบางคนอาจจะซื้อสลากได้ในราคา71บาทฮะ
ค่ะ
ผ่านแอปพลิเคชันเนาะเอาล่ะ
อืมใช่ๆเคยเห็นค่ะอาจารย์
เพราะฉะนั้น ที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยตอนนี้คุณยาตาวินีเริ่มคุ้นเคยแล้วเนาะระบบ
อือฮึ
เรามานานเนาะ
ใช่ค่ะ
อย่างน้อยสลาก80บาทอยู่มาทั้งหมดเนี่ยเกือบ10ปีตั้งแต่ปี58 เพราะบอร์ดตอนนั้นเริ่มปรับเป็นใบละ80บาทเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นคู่ละ80บาทใบละ 40นะครับเพราะฉะนั้นวิวัฒนาการเนี่ยวนเวียนอยู่เนี่ยแต่สลากเลข6หลัก7หลักเนี่ย
อือฮึ ค่ะ อาใช่ๆๆ
N3 เนี่ยจึงเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติใหม่เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
ค่ะ
ไม่มีผลิตภัณฑ์อื่นเลยในประเทศไทยนอกจากไอ้ลอตเตอรี่แบบใบนั่นแหละเลข6หลัก7หลักแต่เป็นดิจิทัลเนี่ยเราเพิ่งมามีผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับก็คือคำว่า N3
อา
ซึ่งออกอย่างเป็นทางการโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ค่ะ
ซึ่งหลายคนอาจจะคุ้นว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยในอดีตเนี่ยปีประมาณ 2548 เนี่ยนะฮะได้ออกหวย2ตัว3ตัวบนดินแต่ตอนนั้นเนี่ยมันมีข้อติดขัดในอุปสรรคทางกฎหมาย ซึ่งมันไม่ได้สอดคล้องกับการเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลตามกฎหมายมาจึงหยุดไป
อืม อ๋อค่ะ
แต่ตอนนั้นเนี่ยสลาก2ตัว3ตัวบนดินเนี่ยเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหาหวยใต้ดิน
ค่ะ
เป็นวัตถุประสงค์หลัก
อืม
ก็เลยมีการที่จะจดตัวเลขจดโน้ตเหมือนกับจดโพยแล้วก็ซื้อสลากซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันจึงมี2ผลิตภัณฑ์แล้วก็สลากใบเนี่ยก็เขาเรียกว่าเน่าเลยนะ
อืม
จะต้องมีการแก้ไขในตอนนั้นนะครับก็มีการทำให้สลากใบกลับมามีชีวิตชีวาแล้วก็สลากเลขหวย2ตัว3ตัวบนดินก็ขายได้
ค่ะ
นะครับแต่ว่าพอหวย2ตัว3ตัวบนดินเนี่ยถูกระงับไปเนื่องจากไม่สอดคล้องกับกฎหมาย
อืม
ก็เลยทำให้สลากใบเนี่ยกลับมาคึกคักมีชีวิตชีวาและราคาก็เริ่มเกิน80บาท
อือฮึ
นะครับหลังจากนั้นนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็จึงออก N3 ที่ย่อมาจากคำว่า number 3ถามว่ามันคืออะไรมันก็คือเลข2ตัว3ตัวบนดินแหละครับแปลภาษาง่ายๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยนักข่าวก็จะโพสต์ว่าหวย2ตัวหวย3 ตัวแบบนี้
อา
นะครับแต่พอพูดถึงหวย2ตัว3ตัวเนี่ยมันก็จะชัดเพราะว่าคนไทยกลุ่มหนึ่งเนี่ยจะนิยมเล่นหวยใต้ดิน
ใช่ค่ะ
เพราะว่าใช้เงินน้อยสลากกินแบ่งรัฐบาล80บาทอัตราผลตอบแทนก็บางคนบอกว่าแหมไม่จูงใจมัน80บาทมันแพงแบบนี้ฮะบางคนก็บอกว่าเขาถ้า10บาท20บาท30ซื้อได้ไหมมันก็มีกลไกของหวยใต้ดินหลังๆเนี่ยเริ่มจะมีอาการโตวันโตคืน
อืม อืม
พร้อมๆกับการพนันออนไลน์อื่นๆนะครับ
อาใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมีงานวิจัยมาก็จะมีหลายสำนักเนาะ2สำนัก3สำนักจะให้ข้อมูลไม่ตรงกันบ้างก็บอกว่าหวยใต้ดินเนี่ยมีมูลค่าปีหนึ่งคือแสนล้านบาทถ้าตัวเลขสูงสุดที่ผมเห็นจากการวิจัยเนี่ยนะครับโดยสถาบันการศึกษาเนี่ยก็บอกว่าสูงสุดคือ500,000 ล้านบาทต่อปี
อื้อฮือสูงมากค่ะ
สูงครับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยนะครับที่ออกลอตเตอรี่เราจะขายงวดละ 8,000 บาทเดือนละ 16,000 บาท
ค่ะ
นะครับถ้าปีหนึ่งเนี่ยเราเอา12คูณเนี่ยมันก็เอาเลขกลมๆนะประมาณ 200,000 ล้านบาท
อืมค่ะ
ดังนั้นเนี่ยหวยใต้ดินที่อิงการออกรางวัลจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเพราะมันอิงจากเลข2ตัว3ตัวแบบนี้นะครับจึงเป็นลักษณะของการที่เขาอาจจะมียอดขายมากกว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ได้ถ้าตามงานวิจัยที่บอกว่ามูลค่าสูงถึง
อือฮึ
500,000 ล้านบาทต่อปี
ค่ะ
แต่ว่าถ้าสมมติว่าแสนกว่าล้านบาทต่อปีก็อาจจะน้อยกว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
อืม
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็เลยบอกว่างั้นออก N3 มานะเพื่อจะดึงราคาสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบใบที่ขายเกินราคาอยู่ลง
อืม ค่ะ
อันนี้วัตถุประสงค์หลักนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นคุณสมบัติเหมือนกับ N2 หวย2ตัว3ตัวเนี่ย
อือฮึ
ซึ่งในอดีตออกเพื่อแก้ไขปัญหาหวยใต้ดิน
ค่ะ
แต่ N3 อยากจะเรียนท่านผู้ฟังว่ามันออกเพื่อแก้ไขปัญหาสลากเกินราคาเพราะตอนนี้คุณยาตามินได้เจอเพื่อนๆไหมครับที่ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลข้างนอกแล้วยังเกินราคา80บาทอยู่ครับ
เจอเหมือนกันค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเราก็บอกว่ายังไงก็ตามต่อให้เราออกแอปพลิเคชันเป๋าตังนะ
ค่ะ
80บาท24ล้านใบอ่ะก็ยังมีคนข้างนอกที่พร้อมซื้อในราคาเกิน80บาทเพียงแต่เขาเห็นว่าสลาก80บาทเนี่ยมันมีอยู่จริงนะ
อะฮะ
แต่ทำไงให้สลากข้างนอกมันถูกลงด้วยเนี่ยก็เลยบอกว่าเอ๊ะถ้าเราเปิดทางเลือกใหม่ให้คนซื้อและซื้อตามราคาตามกฎหมายคือ N3 เนี่ย
ค่ะ
และซื้อได้ทั่วไปเลยตามราคาตามกฎหมายเขาซื้อเป๋าตัง80บาท L6 ถ้าเขาซื้อ N3 ในราคาใบละ20บาทเนี่ยถ้าเขาคุ้นเคยการซื้อตามราคาเนี่ยแล้วเขาไม่ไปซื้อของเกินราคาของเกินราคาข้างนอกจะหมดลงไปโดยปริยาย
อื ม
ในระยะยาวที่งั้นนะมันไม่หายไปหรอกเพราะว่าตราบใดมันยังมีการซื้อขายกันด้วยข้อของความพึงพอใจเนี่ยครับราคามันไม่อาจจะเกิน80 บาทได้อยู่แล้วแต่มันจะเริ่มลดน้อยลง
ค่ะ
และเราก็ยังได้การแก้ไขปัญหาหวยใต้ดินไปในตัวเพราะว่า N3 เนี่ยถูกออกแบบเหมือนกับหวยใต้ดินเลยเพียงแต่เราต้องยอมรับกันว่าอัตราการต่อรองเนี่ยมันไม่เท่าหมายถึงว่า1 บาทเนี่ยการได้เงินกลับมามันอาจจะไม่เท่าเพราะว่าหวยใต้ดินคือสลากกินรวบ
อาเข้าใจ ค่ะ ใช่
กินรวบคือเจ้ามือสามารถที่จะจ่ายยังไงก็ได้
อืม
จะหนีก็ได้
<chuckles>
นะครับจะอั้นเลขก็ได้ลดอัตราการจ่ายในเลขตัวที่ดังๆก็ได้
ค่ะ
เพราะเขาต้องการกำไรแต่ว่ากินรวบคือต้องการกำไรแต่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลตามกฎหมายคือกินแบ่งนะถามว่ากินแล้วแบ่งใครแล้วแบ่งเป็น3ส่วนนะสมมติว่ารับมา100 บาท
อือฮึ
60% ต้องแบ่งให้ผู้ถูกรางวัลเป๊ะไม่ขาด
อือฮึ
2แบ่งใครอีกแบ่งคนขาย
ค่ะ
คนขายเนี่ยจะได้กำไรจากการขาย ก็เหมือนเขาเป็นคนที่รับสลากไปขายเขาต้องได้กำไรเหมือนราคาขายส่งราคาขายปลีกแบบนี้นะครับ
อืม
ก็มีส่วนต่างกำไร3แบ่งให้ใครอีกก็แบ่งให้รัฐบาล 23% คนขายในระบบของสลากกินแบ่งรัฐบาล L6 เนี่ยเราแบ่งให้คนขาย 12% จาก 100 บาทนะครับ
อืม ค่ะ
หรือจากราคาขายเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่ามันก็จะกลายเป็น 60% เป็นเงินรางวัล 12-14% เนี่ยนะฮะจะเป็นให้กับกลุ่มคนขาย
อืม
นะครับแล้วก็อีก 23% เนี่ยเป็นเงินตามกฎหมาย
ค่ะ
ที่ต้องแบ่งให้งบประมาณแผ่นดินนะครับต้องแบ่ง 23% เป๊ะแล้วก็ที่เหลือประมาณ 3-5% เนี่ยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะเป็นงบประมาณในการทำงานรายปี
อืม
เอาล่ะพอเราเห็นนะฮะ
ค่ะ
N3 เนี่ยออก20 บาท
อืม
ถามว่าออกรางวัลยังไงออกวันที่1กับวันที่16ฮะก็คือออกสลากกินแบ่งรัฐบาลปั๊บคุณจะตามนิงเคยดูถ่ายทอดออกรางวัลใช่ไหมฮะ
ค่ะ
พอออกรางวัลที่1เสร็จปั๊บเนี่ยมันจะมีรางวัลที่1เป็นไฮไลท์สุดท้ายเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับพอรางวัลที่1ออกปั๊บเนี่ยสำนักงานสลากกินแบ่งก็บอกว่าเราก็จะยึดเลขท้าย2ตัวจาก L6 เนี่ย
อืม ค่ะ
เป็นเลขท้าย2ตัวในสลาก N3
อา
และก็ เลข3ตัวเนี่ยจะเอาเลข3ตัวท้ายของรางวัลที่1 เพราะการหมุนรางวัลเนี่ย
อือฮึ
พอหลังจากที่เราออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเสร็จเรียบร้อย 100% เต็มได้รางวัลที่1เราจะได้เลข3ตัวตรง
ค่ะ
กับเลข2ตัวตรงซึ่งเราจะรู้อยู่แล้วว่าซื้อ N3 เนี่ยถ้าซื้อ20 บาทเนี่ยนะครับจะสามารถลุ้นเลขได้4รางวัล
อือฮึ
1 3ตัวตรง
ค่ะ
2นะครับ2ตัวตรง
อือฮึ
3 3ตัวสลับที่เขาเรียกว่าโต๊ด
อะฮะ
และก็4คือรางวัลแจ็คพอตเพราะฉะนั้นเนี่ยซื้อ20 บาทลุ้นได้4รางวัล
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าไม่ถูก3ตัวตรงมาลุ้น2ตัวตรงดีไหม
อืม
ถ้าไม่ถูกรางวัล3ตัวตรงเอ๊ะเราอาจจะได้รางวัลสลับนะ3ตัวสลับ
อืม
และก็ถ้าเราถูก3ตัวตรงก็ลุ้นได้อีกรางวัลหนึ่งคือรางวัลแจ็คพอต
อืม
นะครับคือเป็นโบนัสก้อนใหญ่เหมือนรางวัลที่1ฮะของสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าว่าคนที่ถือสลากเลขนั้นนะครับถ้าโชคดีเนี่ยท่านมีโอกาสได้ถึง3รางวัลในตัวท่านเอง
อืม
เช่นถ้าท่านได้3ตัวตรงสมมติผมเอาเลข0
ค่ะ
3ตัวเนาะ
ค่ะ
และเลขท้าย2ตัวเนี่ยก็ออก00อีก
อืม
ท่านก็จะได้2รางวัลละ
อือฮึ
และถ้าท่านได้รางวัลแจ็คพอตอีก
อืม
หมายถึงคนที่ถูก3ตัวตรงเนี่ยเราจะรู้ว่ามีกี่คนที่ซื้อเช่นมีทั้งหมด100,000คน
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะหมุนวงล้ออีกทีหนึ่งว่าใครถูกรางวัลแจ็คพอต
อ๋อ ลำดับไหนอย่างงี้เหรอคะ
เพราะฉะนั้นการออกรางวัลที่1กับรางวัลเลขท้าย2ตัวของสลาก
อือฮึ
L6 เนี่ยในวันที่1วันที่16เนี่ยเราจะรู้3ตัวตรง3ตัวสลับและเรารู้2ตรง
ค่ะ
มันจะใช้เวลาอีก15นาทีหมุนหาผู้ได้รางวัลแจ็คพอต
อืม อ๋อ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นคำถามหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะแล้วได้รางวัลยังไง
ใช่ค่ะ
เอาแบบง่ายๆก่อนเนาะคุณจะมีเวลาเจอเพื่อนๆที่เขาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยส่วนใหญ่เขาลุ้นรางวัลอะไรครับรางวัลที่1หรือเลขท้าย2ตัว
เลขท้ายค่ะอาจารย์อา
จริงๆเนี่ยเวลาคนซื้อสลากเนี่ยส่วนใหญ่ซื้อเลขท้ายนะครับ
ถูกต้องค่ะอาจารย์
ไม่เคยมีใครไปเลือกเลข6ตัวนะถูกไหม
ไม่ดูเลขหน้าด้วยค่ะอาจารย์ <chuckles>
ใช่ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาธรรมชาติของคนเนี่ยคนจะซื้อเลขท้าย2ตัวจริงๆครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนอาจจะดูเลขท้าย3ตัวก็ได้แต่คนเนี่ยไม่ได้ดูรางวัลที่1
อืม
6ตัวแล้วครับ
ถูกต้องค่ะอาจารย์
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงจะเห็นว่าปกติเลข2ตัว3ตัวเนี่ยจึงเป็นไฮไลท์สำคัญที่คนเนี่ยอยากจะซื้อเพราะปกติเนี่ยคนจะเลือกเลขท้ายเท่านั้นแหละ
ถูกต้องค่ะ
รางวัลที่1คือผลพลอยได้นะครับโชคดีมากๆก็ได้รางวัลที่1เนี่ยซึ่งก็เป็นเรื่องของโชคของเขาอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่พอ N3 เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องออกรางวัลโดยการแบ่งตามโครงสร้างของกฎหมายคือต้องแบ่งรางวัล
ค่ะ
60% จากเงินรางวัล
อืม
เพราะฉะนั้นทุก1ชุดเลขหมายคือเวลาท่านซื้อเนี่ยท่านจะซื้อ3เลขนะครับ
ค่ะ
แล้วท่านก็ลุ้น4รางวัลที่ผมพูดเนี่ยสมมติว่ารางวัลที่เราได้เนี่ยจากเงิน20บาทต่อ1ใบเนี่ยก็จะแบ่ง 60% เป็นเงินรางวัล
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเงิน12บาทเนี่ยจะถูกเก็บมาเข้ากองเงินรางวัลทุก1ใบที่ซื้อ
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็ใน12บาทเนี่ยหรือ 60% ของยอดขายเนี่ยก็จะแบ่ง 30% เป็นรางวัล3ตัวตรงก็คือ4บาทเนี่ยจาก12บาทเนี่ยนะ 30% ก็คือ4บาทเนี่ยนะครับจะมาอยู่ใน3ตัวตรงนะครับเพราะฉะนั้นถ้า3ตัวตรงเนี่ยมีเงินกองไว้เนี่ยนะครับ สมมติว่ากองไว้ทั้งหมดเอาสัก
<chuckles>
200ล้านก็ได้นะ200เสร็จมีคนซื้อล้านคนเนี่ยก็ได้คนละ200บาทครับ
อืม
แต่ถ้ามีคนซื้อหมื่นคนโอ้โหได้เยอะเลย
ได้เยอะแล้วค่ะ
ถ้าคนซื้อแสนคนก็ได้ 2,000 บาท
อือฮึ
มันจะผันแปรไปตามคนซื้อแต่ว่าเวลาซื้อเนี่ยอย่างเช่นคุณยากรมินซื้อเนี่ย ในระบบคอมพิวเตอร์จะบอกเลยว่าซื้อวันนี้20บาทเนี่ยทุก1บาทจะได้เงินรางวัลเท่าไหร่ถ้าเลขนี้ถูก
อืม
แล้วถ้าเลขนี้กลายเป็นโต๊ดเนี่ยจะได้เงินรางวัลเท่าไหร่ระบบจะคำนวณให้แบบนั้น
อืม
เพราะระบบจะอัปเดตตามเวลา real time นะครับเพราะถ้าอยากเช็คสุดท้ายก็ต้องไปเช็คในก่อนออกรางวัลนะ ก็คือสมมติวันที่1กับวันที่16ตอนประมาณบ่าย
ค่ะ
2 โมง นะครับซึ่งเราก็จะปิดการขายนะครับ
อืม ค่ะ
ตอนนี้ เลขสลับ สูตรเลขสลับก็จะ 30% เหมือนกัน
อืม
ก็ได้12บาทก็จะหักมา4บาท สมมติสะสมกองทุนไว้เท่าไหร่ สมมติสะสมกองทุนไว้เมื่อกี้200ล้านนะครับแต่มีคนถูกเลขสลับถึงประมาณ20ล้านคนสม
ค่ะ อืม
มตินะฮะ10ล้านคนก็จะได้คนละ20บาท
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเราจะอั้นเลขนะคือเราจะอั้นว่ารางวัลเนี่ยจะห้ามต่ำกว่าวงเงินที่ซื้อฮะ ก็คือสมมติว่าคุณจะมีซื้อ20บาท
อ๋อ
1 บาทที่คุณวินินจะต้อง คือต้องได้เนี่ยนะฮะ1 บาทก็ต้องจ่าย1 บาทนั่นแหละก็คือได้เงินรางวัลโดยรวมเนี่ยก็คือไม่ต่ำกว่า20
ค่ะ
บาทถ้าถูกรางวัล
อ๋อ ค่ะ
นั่นหมายความว่าเลขเนี่ยมันจะ กำหนดไว้ทันทีนะว่า1 บาทเนี่ย จ่าย1 บาทนะ
อืม
ถ้าต่ำกว่า1 บาทเลขนี้ ก็เหมือนอั้นเลขชั่วคราวอ่ะ
อะฮะ ค่ะ
ถ้าสมมติว่าคนกลับมาซื้อเลขอื่นๆใหม่นะครับแล้ววงเงินมันเปิดเราก็เปิดซื้อเลขที่เราเพิ่งปิดไปได้
อืม
คืออัตราขั้นต่ำในการจ่ายคือ1 บาทจ่าย1 บาท
ค่ะ
นะเพราะเราท่านจ่ายมา20ท่านจะต้องได้รับเงินรางวัลอย่างน้อย20 บาทถ้าถูกรางวัล
อะฮะ ค่ะ
นี่คือการกำหนดนะครับ
อืม
พอมาถ้ารางวัลเลขท้าย2ตัวล่ะ 39%
อือฮึ
นะครับก็ นั่นก็คือกรอบนะครับแล้วก็ถ้ามุดแจ็คพอตหลักก็คือ 1% ของวงเงินรางวัลแต่ว่าผมเอาแบบหลักง่ายๆเบื้องต้นก่อนนะเพื่อคำนวณง่ายนะ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ในทุก 1,000 ล้านบาทที่เราขายได้เนี่ย
อือฮึ
นะครับ มันจะแบ่งเงินรางวัล600 ล้านบาทรางวัลที่แจ็คพอตเนี่ยคือ 1% ของ
600
600 ล้านบาทคือ6 ล้านบาท
อืม ก็เท่ากับรางวัลที่ 1 เลยนะคะ
ถ้ารู้ ใช่ครับถ้ามุดมีการขาย 1,000 ล้านบาทนะใช้20 บาทถูกรางวัล6 ล้านบาท
อือฮึ ดูน่าสนใจมาก
นะฮะแต่ว่าถ้าเป็นสลาก
<chuckles>
อันนี้เป็นเรื่องอัตราการต่อรองซึ่งหลายคนบอกว่าเอ๊ะอย่างนี้มันเป็นเรื่องที่ มอมเมาหรือเปล่าเราก็เจอเยอะนะครับ
ค่ะ
สำนักงานสลากกินแบ่งของทั้งโลกจัดการเรื่องการเสี่ยงโชคแบบนี้ เพราะว่าทุกสังคมมีการเสี่ยงโชคหมด
ใช่ค่ะ
หลายประเทศจะได้ยินว่ามีคาสิโนนะครับมีบ่อนถูกต้องตามกฎหมายเพราะฉะนั้นเนี่ยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลของทุกประเทศเนี่ย
ใช่ค่ะ
วางไว้ให้จัดการการพนันอย่างอ่อนเพื่อสกัดกั้นไม่ให้คนไปเล่นการพนันอย่างหนัก
อือฮึ
ให้คนมาเสี่ยงโชคเอานะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจุดต่อมาที่คุณยาตานีคงจะถามว่าเนอะเอ๊ะแล้วซื้อที่ไหน
ใช่ กำลังจะถามเลยค่ะอาจารย์ สรุปซื้อที่ไหนคะอาจารย์ <chuckles>
ครับคือเราเนี่ยจำหน่าย งวดแรกคือ16 ตุลาซึ่งเป็นการทำงานภายในเป็นการซื้อขายภายในสลากทดลองระบบนะครับเพราะประชาชนเนี่ยจะเริ่มซื้อได้ตั้งแต่วันที่17 ตุลา
อ๋อ ค่ะ 17 ตุลา
นะครับ 17 ตุลา
ค่ะ
ซึ่งก็จะออกในงวดวันที่1 พฤศจิกา
อือฮึ
ในช่วงนับจากนี้ไป6 เดือนเนี่ย สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะเป็นคนขายเองทั้งหมด
อ๋อค่ะ
เพราะเป็นการทดลองระบบ
ค่ะ
ทำแซนด์บ็อกซ์นะครับ แต่เราจะฝากร้านค้า80 บาทเป็นคนขาย
อืม
นะครับ หลังจากนั้น6 เดือนก็คืองวดตั้งแต่ประมาณ17 เมษายนเนี่ย นะครับ16 เมษายนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
งวดนั้นเนี่ยประชาชนที่เป็นคนประสงค์จะเป็นตัวแทนในการขายจะเป็นผู้ขาย
อ๋อ ค่ะ
เราขอทดลองระบบก่อนถามว่าทำไมต้องทดลองเพราะว่า1เราจะคุมปริมาณการขายอยู่เพราะเราต้องการประเมินผลว่าเป็น3ทำให้ตลาด L6 เสียหายหรือขายไม่ออกไหม
อืม
เพราะเราห่วงใยคนขายเดิมนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้า เป็นไปตามการศึกษาของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านจากสถาบันการศึกษาที่เขาเป็นที่ปรึกษาในงานวิจัย เรามั่นใจว่า L6 กับ N3 เป็นคนละตลาดกัน
อืม
นะฮะจะไม่ได้มีการแย่ง ส่วนแบ่งการตลาดซึ่งกันและกัน
ค่ะ
คนขาย L6 เดิมจะไม่เดือดร้อน
ค่ะ
แต่เราต้องการ control ปริมาณก่อนเราจึงขายแบบระบบ sandbox โดยสลากกินแบ่งรัฐบาลขายเองนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> วิธีก็ตอนนี้มีคนมาสมัครเยอะมาก
อืม
ก็คือทั่วประเทศเนี่ยนะครับตอนนี้ถ้าท่านเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตัง
ค่ะ
ท่านต้องซื้อผ่านเป๋าตังเท่านั้นนะ
อืม
ท่านไปตรวจเช็คร้านค้าขายสลาก N3 ครับในแอปพลิเคชันเป๋าตังมันจะอยู่หน้าเมนูเลย
อืม
และท่านจะรู้เลยว่าจังหวัดของเราที่เราอยู่เนี่ยบริเวณที่เราอยู่เนี่ยมันมีร้านค้าอยู่ตรงไหนบ้าง
อ๋อค่ะ
และเดินเข้าไปที่ร้านค้าซึ่งเป็นร้าน80 บาทนะครับของสลากกินแบ่งรัฐบาล
ค่ะ
และท่านก็ไปเลือกเลข ร้านค้าจะใช้แอปพลิเคชันถุงเงิน
อืม
ในการเลือกเลขให้ท่านแล้วก็ส่งตัวเลขส่งเลข หมายเลขบัตรประชาชนของท่านอะไรพวกนี้คือเพื่อยืนยันตัวตนคนซื้อเนี่ย
ค่ะ
และท่านก็ ใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังของท่านเนี่ยจ่ายเงินให้กับร้านค้า ระบบจะเสร็จสิ้นครับ
อืม อืม
เมื่อถูกรางวัล ท่านก็ไม่ต้องไปทำอะไรอ่ะเงินจะวิ่งเข้าบัญชีท่านเอง
อ๋อง่ายๆเลยนะคะอาจารย์
ครับท่านก็จะได้รับคำเตือนไอ้คำชี้แจงเหมือนกับ สลาก L6 แบบดิจิทัลนะครับก็รางวัลแล้วนะอะไรแบบนี้
อาค่ะ
และระบบก็จะโอนเงินให้ท่านทันทีครับ
อืม
เพราะฉะนั้นท่านก็ไม่ต้องกลัวว่าท่านลืมเนาะลืมขึ้นเงินโอ้ตายแล้วแล้วตอนนี้ลืมเอาสลากไปอยู่ในเครื่องซักผ้าเรียบร้อยแล้วยุ่ยเฉยไม่ต้องครับอยู่ในระบบคอมพิวเตอร์นี่แหละ
ใช่ๆ ค่ะ
นะครับเงินเข้าบัญชีไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือทั้งหมดฮะของ
อืม
N3 โอ้ผมพูดซะยาวใช่คุณยาตามินินสงสัยเลยไหม
กำลังจะถามสักเล็กน้อยค่ะว่าถ้าเป็นเด็กอายุต่ำกว่า15ปีหรือว่ายังไม่บรรลุนิติภาวะไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้ครับ ครับกฎหมายสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยห้าม
ค่ะ
จำหน่ายให้กับคนอายุต่ำกว่า 20 เพราะนั้นอย่าลืมนะครับว่าเราผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง
ใช่ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยท่านเปิดบัญชีโดยใช้บัญชีของใครมันรู้อายุหมดฮะ
อ๋อค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยในระบบมันจะล็อกเลยว่าอ๋ออายุไม่ถึง
ค่ะ
ล็อกก่อนล็อกก่อนฮะเพราะนี่คือวิธีป้องกันหมดนะครับ
ค่ะแล้วต่างด้าวล่ะคะอาจารย์
ต่างด้าวเนี่ยซื้อได้ฮะซื้อได้แต่เขาต้องมีบัญชีแอปพลิเคชันเป๋าตังนะ
ซื้อได้เหมือนกัน อาค่ะ
ถ้าเปิดแบงก์เปิดบัญชีเขาก็ใช้ได้
อืมค่ะ
ครับ ครับ
ก็ถามไว้เพราะว่าเผื่อว่า หลายๆท่านก็อาจจะยังไม่ทราบเพราะว่าน้องๆมหาลัยเขาก็อายุแค่18 19กันเผื่อเขาเกิดอยากจะได้บ้างอยากจะนั่นอยากจะมีแบบลองเล่นดูบ้างไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ครับ อันนี้ไม่ได้ฮะตามกฎหมายไม่ได้เลยครับ
อืมค่ะก็ถือว่า
ครับ
เป็นลูกเล่นใหม่ๆที่ออกมาแต่ว่าเดี๋ยวต้องลอง sandbox ก่อนเนาะว่า6เดือนจะเป็นอย่างไรแต่ คุณ อาจารย์จะได้ ลูกค้ารายหนึ่งคือดิฉันนะคะ <chuckles> และเพื่อนๆ ยาตาวิมินและเพื่อนๆพร้อมที่จะได้สนุกกับการได้มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของกองสลากมานะคะ แล้วก็
ครับ
คาดหวังด้วยค่ะว่าในอนาคตอยากจะมีอีกเยอะๆ เพราะว่าหลายๆแบบอะค่ะ คือพัฒนาไปอาจารย์เคยพูดในรายการหลายครั้งว่าในโลกนี้มีพัฒนาการในด้านของสลากกินแบ่งเนี่ยเยอะมากๆเลยของเราเนี่ยเพิ่งจะเริ่มสิ่งใหม่ๆในยุคนี้เอง <chuckles> ยุคนี้เอง ก็คิดหวังไว้เหมือนกันนะคะว่าอันนี้จะประสบความสำเร็จเชื่อว่าหลายๆคนดิฉันคนหนึ่งอะค่ะอาจารย์งวดที่ผ่านมาดิฉันผิดเลขหน้าเลขเดียวไม่งั้นได้รางวัลที่1แล้วนะคะ
อ๋ออะไรฮะโอ้ไม่รู้จะเสียใจยังไงดีนะ
ใช่ค่ะ เลขหน้าของงวดที่แล้วคือ 718665 ของดิฉันเนี่ย 818665 ค่ะอาจารย์
ครับ โอ้น่าเสียดายน่าเสียดายน่าเสียดาย
ร้องไห้เลยค่ะไม่มีรางวัลข้างเคียงเลขหน้าค่ะอาจารย์
น่าเสียดาย ไม่มีอ่ะปกติเรามีแต่รางวัลข้างเคียงเลขหลังนะทีหลังลองดูนะ
<chuckles> ใช่ค่ะ ฝากบอกผอ.กองสลาก <chuckles>
แต่ว่าต้องบอกกันนะเดี๋ยวท่านผู้ฟังอาจจะสงสัยนะว่าเอ๊ะจะออกรางวัลอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เพิ่มได้ไหมบอกไม่ได้นะเพราะว่า
ค่ะ อือหือ
ตอนนี้กฎหมายกำหนดว่า
ค่ะ
ทุก 100% เนี่ยที่เรารับมาเนี่ยต้องจ่าย 60% เป๊ะที่เป็นเงินรางวัลดังนั้นตอนนี้รางวัลที่1จนถึงรางวัลเลขท้าย2ตัวและรางวัลข้างเคียงทั้งหมดเนี่ย
อืม ค่ะ
มันพอดี 60% เลยเพราะ
อืม
แหมเสียดายแทนคุณยาตามินนะไม่งั้นจะไปเพิ่มเลขหน้าข้างเคียงให้ครับ
เวลาเราเลือกเลขเราเลือกเลขหน้าหรือเลขหลังคำตอบของดิฉันแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเหมือนกันเลขหลังคราวนี้เนี่ยเลขหน้าเนี่ยก็ไม่ค่อยจะถูกค่ะ
เลขหลัง ครับ ครับ
อาจารย์
ครับ
เปลี่ยนกลับเอาเลขหน้ามาเป็นเลขหลังได้ไหมคะอาจารย์
ตอนนี้จริงๆหลายคนอาจจะสงสัยนะคุณยาตามินคงสงสัยนะ
ค่ะ ค่ะ
เลขหน้าที่เอามาเนี่ยเพราะอะไรทราบไหมครับ
ไม่ทราบเลยค่ะอาจารย์
เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเวลาคนขายเนี่ยคือเวลาเมื่อก่อนสลากกินแบ่งรัฐบาลเวลาให้เนี่ยในอดีตเนี่ยนะครับเราจะให้เลขตั้งแต่ 000 001
อือฮึ
ไปถึง 000 099 เขาจะได้ไปทั้งเล่มเราไม่ได้คละเล่มให้ครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนั้นเนี่ยการแก้ไขปัญหาราคา80 บาทเนี่ยคือว่าถ้าเลขแบบนี้บางคนเขาโอ้โหขายทิ้งเลย
อ๋อ
แล้วคนไปรวมชุดอะไรต่างเราจึงบอกว่าเพื่อให้คนสนใจเลขหน้าบ้างเพราะอย่างเลขหน้าเนี่ยเขาได้ไปทั้งหมดบางคนเหมาเล่มนะเพราะเขาต้องการถูกเลขหน้า
อ๋อค่ะ
ซื้อไปทั้งเล่มเลยคือบางคนบอกโอ้โหเลขหน้ามันไม่สวยอ่ะอย่างเงี้ย
อืม
เราจึงเปิดเลขหน้ากับเลขหลังฮะเพื่อแก้ไขปัญหา
อ๋อ เป็นที่มานี่เองอืมค่ะ
สลากเน่าสลากหายเงินฮะ คือทุกอย่างที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลออกมาเนี่ยมันมีเหตุผลทั้งหมดเลย นะครับ
อืม
แล้วก็ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเพราะโครงสร้างที่กฎหมายวางไว้
ค่ะ
มันจึงทำให้หลายอย่างเนี่ยเราจึงต้องมามีสถานการณ์แบบนี้เช่นคนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยสลากกินแบ่งรับคืนไม่ได้เพราะไม่มีเงิน
ค่ะ
จากการรับคืน
อืม
นะครับเพราะเขาพอขายขาดปั๊บเนี่ยคนขายก็รู้สึกว่าถ้าขายไม่ได้เนี่ยเขาไม่ได้กำไรเขาก็เลยจะต้องไปขายเกินราคาก่อน
อืมค่ะ
แบบนี้
อืม
แล้วพอเมื่อก่อนเราระบบเทคโนโลยีเรายังทำไม่ได้ก็คือเราคละเลขไม่ได้เนี่ยเขาเลยบอกว่าเขาไม่เอาเลขเนี้ยพอเขาจำยอมปั๊บเขาก็เลยจะต้องเอาทำกำไรงวดนี้งวดนี้ไม่ได้กำไรถ้าได้เลขไม่สวยเขาก็ไปขายเอาเลขสวยๆเนี่ยในราคาแพง
ค่ะ อืม
มันเป็นปัญหาที่วนไปวนมาจากโครงสร้างที่ทางเทคโนโลยีโครงสร้างทางกฎหมายฮะ
อืมค่ะ
แต่ตอนนี้ N3 เนี่ยก็บอกคนขายก่อนนะครับ ระบบสลาก L6 เนี่ยที่ท่านซื้อแบบใบแบบดิจิทัลมันเป็นลักษณะที่คนขายต้องเอาเงินมากองไว้มัดจำสลาก
อืม อ๋อค่ะ
ประมาณ 30,000 บาทนะครับ
ค่ะ
แต่ N3 ท่านไม่ต้องมีเงินมัดจำนะ
อื ม
ตอนนี้คือท่านลงทุนก็คือเอาตัวมาขายเฉยๆแต่ท่านไม่ต้องลงเงินเพราะมันก็เลยเป็นการสร้างอาชีพที่จะได้ผลตอบแทนที่ท่านไม่ต้องเงินมากองก่อน
อืมค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องรีบขายแล้วเงินไปใช้หนี้ไม่ต้องท่านจะได้เปอร์เซ็นต์ทันทีเมื่อท่านขายเลขหมายได้
อืม อืม
นะครับแต่คนขายก็จะมีการอั้นเลขหมายนะครับว่าท่านขายได้กี่เลขเพราะว่า
ค่ะ
เราก็ต้องการให้แต่ละคนตอนนี้สลากกินแบ่งรัฐบาลที่เป็นแบบใบหรือแบบดิจิทัล L6 คนขายจะได้เงินประมาณเดือนละเกือบหมื่นนะฮะก็คือ
อืม
งวดละประมาณ 4,500 เนี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการขาย LN3 เนี่ยเราก็จะให้แต่ละคนเนี่ยมีเงินนะครับที่เป็นเงินกำไรเนี่ยนะครับก็คือประมาณเดือนละ 10,000 ถึง 12,000 ประมาณนั้นครับเหมือนกัน
อืม ค่ะวันนี้ก็เต็มอิ่มเลยค่ะสำหรับเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลในทุกรูปแบบที่อาจารย์ได้ร่วมพูดคุยในวันนี้ค่ะหมดเวลาแล้วนะคะวันนี้ขอขอบคุณค่ะรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะที่ได้ร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะก็หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยแล้วนะคะดิฉันยาตาวีมินวรณัฐฐากูลลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ